สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการเปิดตัวสินค้าใหม่โดยในรอบนี้นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม สิบแปด เอฟ สอง บี แอล เครื่องเป่าใบไม้ไร้สายระบบแบตเตอรี่คู่ครับ โดยเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับมีปริมาตรลม สิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับ สามารถทำความเร็วลมสูงสุดได้ที่ สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเทียบเท่ากับเฮอริเคนระดับ สี่ นั่นเองครับ แล้วก็มีแรงลมเนี่ยสูงถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิวตันเลยนะครับ โดยเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับสามารถเร่งความเร็วได้ถึงความเร็วสูงสุดเนี่ยภายใน หนึ่ง วินาทีเลย เรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้าง เริ่มแรกเลยที่อยากจะพูดถึงก็คือเจ้าตัวสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยเราสามารถทำงานได้ สอง แบบ ก็คือเราเอากดก็ได้หรือว่าสไลด์สวิตช์ตรงนี้ขึ้นไปโดยการสไลด์สวิตช์ตรงนี้ถ้าเราดันไปสุดเนี่ยก็คือความเร็วลมสูงสุด เราสามารถปรับได้แบบ variable speed นั่นเอง โดยเจ้าสายสะพายนะครับมีไว้รับน้ำหนักของเครื่องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้มือถืออยู่ตลอดเวลาหัวเป่านะครับเขาก็มีหัวเป่ามาให้เราสองชนิดนะครับ แบบแรกก็เป็นแบบกลมสำหรับรีดลม แบบที่สองก็คือจะเป็นแบบแบนนะครับ ช่วยให้ตัวลมเนี่ยมันกระจายออกนั่นเอง มาถึงในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็นสองขนาดนะครับ เป็นขนาด แปด แอมป์อาวร์ แล้วก็ สิบสอง แอมป์อาวร์ นั่นเอง วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังของเครื่องตรงนี้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยในลักษณะนี้ก็จะมีไฟสถานะบอกแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราเนี่ยมีอยู่ที่ระดับไหนแล้ว ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ Milwaukee Thailand ได้เลยครับ หรือว่าเข้ามาดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท milwaukee thailand dot in dot th ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ